เก่งลายพรางงานเข้าอีกครั้ง นักร้องสาวโร่แจ้งความกลางสน.สุทธิสารปมดราม่าลวงขึ้นห้อง ก่อนเจ้าตัวไลฟ์สดโต้กลับเสียงดังลั่นยืนยันแค่คืนกระเป๋า ชื่อของเก่งลายพรางหรือที่หลายคนรู้จักกันดีในฐานะยูทูบเบอร์สายบันเทิง กำลังตกเป็นที่จับตามองของสังคมอีกครั้ง หลังจากที่เขาต้องเผชิญกับกระแสดราม่าล่าสุด ซึ่งมีการกล่าวหาว่าเขามีพฤติกรรมเข้าข่ายคุกคามนักร้องสาวรายหนึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเด็นข่าวสั้นๆ แต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่สั่นสะเทือนทั้งโลกโซเชียล เพราะทุกครั้งที่ชื่อของเก่งลายพรางปรากฏขึ้นบนหน้าสื่อ ก็มักจะมาพร้อมกับความดราม่าที่ไม่ธรรมดาและครั้งนี้ก็เช่นกัน ตามรายงานจากนักร้องสาวผู้เสียหาย เธอได้รู้จักกับเก่งและมีการพูดคุยกัน จนกระทั่งได้นัดไปรับประทานอาหารร่วมกันในค่ำคืนหนึ่ง ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นปกติในช่วงแรก แต่หลังจากเสร็จสิ้นการรับประทานอาหาร เก่งได้เสนอให้ไปต่อที่บ้านเช่าของเขา ซึ่งตั้งอยู่ในซอยรัชดาภิเษกเจ็ด ฝ่ายหญิงไม่ได้ติดใจอะไรในตอนแรกจึงตัดสินใจตามไป แต่เมื่อไปถึงกลับพบว่าบรรยากาศในบ้านเช่านั้น สร้างความรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูก เธอเล่าว่าเก่งมีพฤติกรรมที่ดูแปลกๆ คล้ายกับคนที่กำลังมีอาการป่วยทางจิต ทำให้เธอเกิดความหวาดกลัวขึ้นมาอย่างรุนแรง นักร้องสาวตัดสินใจหาทางออกจากบ้านเช่าดังกล่าว และรีบขึ้นแท็กซี่เพื่อกลับไปยังคอนโดของตนเอง เธอคิดว่าเรื่องราวคงจบลงแค่ตรงนั้น แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ เก่งลายพรางได้ติดตามมาที่คอนโดของเธออีกครั้ง เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยมากขึ้นไปอีก จนสุดท้ายเธอเลือกที่จะไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสาร เพื่อขอให้มีการดำเนินการตามกฎหมาย และปกป้องตนเองจากเหตุการณ์ที่เธอมองว่าเป็นการคุกคาม หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกมา เก่งลายพรางก็รีบออกมาโต้ตอบทันที เขาเลือกใช้วิธีไลฟ์สดผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงตามมุมมองของตนเอง เก่งยืนยันหนักแน่นว่า เขาไม่ได้มีเจตนาพิศวาสหรือคุกคามนักร้องสาวคนนั้นเลย แต่ทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิด เขาเล่าว่าที่จริงแล้วนักร้องสาวได้ลืมกระเป๋าไว้ เขาจึงตั้งใจจะนำไปคืนให้ และนั่นคือเหตุผลที่เขาตามไปถึงคอนโด เก่งยังอธิบายเพิ่มเติมว่าตอนที่เขาไปถึงคอนโด ไม่ได้อยู่กันสองต่อสองตามที่มีข่าวออกมา แต่ในห้องยังมีเพื่อนของฝ่ายหญิงอีกสองคน รวมแล้วมีอยู่สามคน เขาย้ำอย่างชัดเจนว่าไม่มีการสวิงกิ้งหรือกิจกรรมทางเพศใดๆ อย่างที่สังคมบางส่วนกำลังเข้าใจผิด แต่เรื่องราวกลับถูกนำเสนอในมุมที่ทำให้เขาดูเหมือนเป็นผู้ร้าย ในช่วงหนึ่งของการไลฟ์สด เก่งได้เล่าถึงเหตุการณ์ว่า ขณะที่อยู่คอนโด ฝ่ายหญิงได้อ้างว่าจะลงไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเกินกว่าครึ่งชั่วโมงเธอก็ยังไม่กลับมา ทำให้เขาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดและคิดว่าอาจจะถูกทิ้งหรือถูกหลอก เขายอมรับว่าในตอนนั้นได้โทรศัพท์หาฝ่ายหญิงด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี และพูดขู่เล่นๆว่า ถ้าไม่กลับขึ้นมาจะเอาปืนไว้ที่บ้าน คำพูดนี้เองที่กลายเป็นชนวนให้ฝ่ายหญิงตกใจกลัวอย่างมาก แต่เก่งยืนยันว่าเขาไม่ได้มีอาวุธจริงๆ และไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้น คำชี้แจงของเก่งทำให้เกิดกระแสโต้เถียงกันในสังคมอย่างกว้างขวาง ฝ่ายหนึ่งเห็นใจนักร้องสาว โดยมองว่าพฤติกรรมการติดตามไปถึงที่พักส่วนตัวเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสม และทำให้ผู้หญิงรู้สึกไม่ปลอดภัย แม้เก่งจะอ้างว่าต้องการคืนกระเป๋า แต่การกระทำดังกล่าวก็ถือว่าล้ำเส้นความเป็นส่วนตัวและอาจเข้าข่ายการคุกคามได้ ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงความเข้าใจผิด เพราะหากมีเพื่อนอยู่ในห้องจริงอย่างที่เก่งกล่าว ก็ย่อมไม่มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์คุกคามหรือทำร้ายกันได้ง่ายๆ สิ่งที่ทำให้สังคมจับตามองมากขึ้นคือประวัติในอดีตของเก่งลายพราง เพราะตลอดเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา เขามักจะตกเป็นข่าวในด้านลบอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาความรักที่เต็มไปด้วยดราม่า การใช้ชีวิตที่ค่อนข้างสุดโต่ง หรือแม้กระทั่งคดีความที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด สิ่งเหล่านี้ทำให้ภาพลักษณ์ของเขาถูกสังคมตีตราไปในทางลบ และเมื่อมีเรื่องราวใหม่เกิดขึ้น คนจำนวนไม่น้อยก็พร้อมที่จะเชื่อว่าเขาเป็นฝ่ายผิดโดยอัตโนมัติ ในเชิงกฎหมาย เหตุการณ์ลักษณะนี้ถือว่ามีความซับซ้อนพอสมควร นักกฎหมายบางรายให้ความเห็นว่า การที่ผู้หญิงรู้สึกหวาดกลัวจากพฤติกรรมของผู้ชาย สามารถถือเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะเข้าแจ้งความเพื่อขอให้ตำรวจดำเนินการตรวจสอบได้ แต่การจะเอาผิดในทางคดีจริงๆ จำเป็นต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน เช่นภาพจากกล้องวงจรปิด ข้อความการสื่อสารหรือพยานบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ ขณะเดียวกันหากผลการสอบสวนออกมาว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูล เก่งลายพรางก็สามารถใช้สิทธิทางกฎหมายฟ้องกลับในข้อหาหมิ่นประมาทได้เช่นกัน เมื่อข่าวนี้เผยแพร่ออกไป โลกโซเชียลเต็มไปด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ หลายคนตั้งคำถามว่า เก่งลายพรางกำลังเผชิญกับการโดนปั่นกระแสให้เสียหายอีกครั้ง หรือว่าเขายังคงมีพฤติกรรมที่สร้างปัญหาให้กับตัวเองและคนรอบข้างอยู่เหมือนเดิม กระแสทั้งสองฝั่งร้อนแรงจนกลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงเวลานี้ สิ่งที่น่าสังเกตคือเก่งยังคงเลือกวิธีการใช้โซเชียลมีเดียในการปกป้องตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดเพื่อเล่าเหตุการณ์ในมุมมองของตน หรือการโพสต์ข้อความโต้ตอบกระแสข่าวต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดเมื่อเจอกับข่าวฉาว แต่ปัญหาคือในโลกออนไลน์นั้น เสียงของผู้เสียหายมักได้รับความเห็นใจมากกว่า และการชี้แจงของผู้ถูกกล่าวหากลับไม่ค่อยได้รับความน่าเชื่อถือ ในมิติของภาพลักษณ์ เหตุการณ์ครั้งนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งรอยด่าง ที่ทำให้ชื่อเสียงของเก่งลายพรางถูกวิจารณ์หนักขึ้นไปอีก หลายคนมองว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด การไปโผล่ที่คอนโดของผู้หญิงในยามค่ำคืนก็ดูไม่เหมาะสมอยู่ดี ยิ่งเมื่อประกอบกับประวัติในอดีตที่เต็มไปด้วยดราม่า ก็ยิ่งทำให้สังคมไม่อาจไว้วางใจเขาได้ง่ายๆ แม้ว่าในขณะนี้คดีจะอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวน และยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนว่าใครถูกใครผิด แต่สิ่งที่แน่นอนคือชื่อของเก่งลายพราง ได้กลับมาอยู่ในกระแสสังคมอีกครั้งอย่างเต็มตัว และไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงเช่นไร มันก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญ ที่ถูกบันทึกไว้ในเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันและข่าวฉาวของเขา โลกออนไลน์ยังคงเฝ้าติดตามว่าผลการสอบสวนจะออกมาอย่างไร บางคนคาดหวังว่า เก่งจะสามารถกู้ภาพลักษณ์กลับมาได้หากพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนได้ แต่บางคนก็เชื่อว่าต่อให้เขาชี้แจงได้มากเพียงใด ภาพจำที่สังคมมีต่อเขาก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลงไป เพราะในสายตาของคนจำนวนไม่น้อย เก่งลายพรางคือสัญลักษณ์ของข่าวฉาวที่ไม่เคยห่างหายไปจากวงการบันเทิงไทยเลย และนี่คือเรื่องราวล่าสุดที่ทำให้สังคมทั้งจับตา ทั้งวิพากษ์วิจารณ์และทั้งตั้งคำถามว่า ความจริงในเหตุการณ์นี้คืออะไร ใครกันแน่ที่พูดถูกหรือพูดผิด และในท้ายที่สุดแล้วคดีนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร คงต้องรอฟังข้อเท็จจริงจากทั้งตำรวจ และพยานหลักฐานที่จะค่อยๆคลี่คลายออกมาในอนาคต